ไปเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้มาดูกันนิดนึงนะครับสำหรับรถที่มีอาการอืดควันดำนะครับบางทีเร่งแล้วแบบกินน้ำมันเยอะเหลือเกินอ่ะรอรอบอาการเบื้องต้นนะครับ แม้กระทั่งเราเข้าศูนย์ตลอดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็คระบบเนี่ยตามปกตินะครับแต่ในมีสิ่งหนึ่งนะครับที่มันทำให้รถมีอาการต่างๆเช่น ควันดำนะครับโดยที่ว่าไม่รู้สาเหตุทั้งที่เข้าศูนย์ตลอดกินน้ำมันเหลือเกินนะครับเหยียบคันเร่งแล้วทำไมมันนับวันยิ่งอืดนี่ครับสาเหตุหลักๆนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าท่อร่วมไอดีนะครับคำว่าท่อร่วมไอดีก็รู้อยู่แล้วว่ามันเปรียบเสมือนท่อหายใจของเครื่องยนต์นะครับ อากาศที่ผ่านเข้าไปท่อร่วมไอดีเนี่ยเข้าไปเผาไหม้เนี่ยถ้าอากาศเข้าดีนะครับการจ่ายน้ำมันการจุดระเบิดผสมผสานกันมันก็จะดีนะครับทำให้รถวิ่งดีแต่ถ้าสภาพแบบนี้นะครับบอกเลยนะครับน้ำมันจ่ายหนานะครับอากาศเข้าน้อย น้ำมันจ่ายหนาอากาศเข้าน้อยเปรียบเสมือนว่าน้ำมันจ่าย70อากาศมาแค่30นะครับไม่ balance กันรถควันดำแน่นอนนะครับไม่ว่าจะไปล้างท่อไอเสียหรือไปทำอะไรควันก็ไม่หายดำนะครับเพราะต้นเหตุมันอยู่ตรงนี้นะครับตันตึ๊บเลยครับคันนี้ไมล์แค่200,000 กว่านะครับตันตึ๊บเลยนะครับดูลิ้นเนี่ยครับ ก็อันนี้นะครับทำคลิปมาให้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับหลายๆท่านที่มีอาการนะครับอืดควันดำกินน้ำมัน ลองแกะท่อร่วมไอดีล้างดูนะครับ อู่ทั่วไปทำได้หมดนะครับเข้าอู่ที่ไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมาหาที่ร้านแต่สามารถปรึกษาได้นะครับอาการพวกนี้ควรทำนะครับมาดูที่พอร์ตเครื่องกัน อ่ะ ปิ้นออกมาเลยนะครับพอร์ตเครื่องนะครับซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ เนี่ยครับ และคิดดูนะครับว่า ถ้าเป็นจมูกคนเนี่ยคนเนี่ยใช้จมูกหายใจนะครับเพราะว่าใช้ปากหายใจก็ไม่ถนัดถูกไหมใช้จมูกหายใจแล้วขี้มูกมันกังอยู่ที่รูจมูกเนี่ยถ้ามันกังแบบเนี้ยเราก็ต้องแคะออกนะครับต้องล้างออกถึงจะหายใจคล่องนะครับเครื่องยนต์ก็เช่นกันนะครับอากาศเข้าท่อร่วมไอดีมันจะต้องดีต้องโฟเข้าไปดีนะครับถ้าอากาศเข้าดีแล้วนะครับทุกอย่างจะดีตามมานะครับแล้วก็เป็นการถนอมเครื่องยนต์นะครับฝากด้วยนะครับกับการล้างท่อร่วมไอดีนะครับก็ รีวิวดีๆจาก phutshop นะครับ สวัสดีครับ